โคเดพี่มหากาบเทลน้อยซอยยิกยิกค่ะ
คุณสามารถเจอเทลน้อยได้ทั่วไปตามงานรถแห่ เธออาจจะอยู่ข้างรั้วหรือไม่ก็บนต้นมะยม
แล้วมันจะขึ้นไปทำสากอะไรบนต้นมะยมวะน่ะ
ถ้าใครสนใจที่จะเติมเกมนะคะ ก็นี่เลยค่ะเพจพ่อมด Clever Pay สะดวกรวดเร็วปลอดภัยเพราะใช้แค่ Open ไอ ดี เท่านั้นค่ะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะ จิ้มได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างถูกกว่าเติมเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะเติมเติมเหรอ ด่าขอแจมด้วยสิด่า
หนูคือหนูเทลน้อยซอยยิกสิ่งเดียวที่หนูทำได้ก็คือการซอย ซอย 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 และก็ซอย
นี่คือมึงจะไม่คิดทำอย่างอื่นหน่อยอะ
แล้วมึงจะให้มันลำแบบฟลอเรนติโนหรือไงล่ะ ตัวมันก็มีแค่นั้นน่ะ
เป็น carry ต้องหิว kill ค่ะ flick เข้าไปแล้วยิงดอกสุดท้ายนั่นแหละ เลิศ จิ้ม
แบบนี้ที่บ้านกูเรียกลาดนะ
โอเค ไม่ลาดแล้วก็ได้ ยืนวัดเลยแล้วกันอาเคทุกคนเตรียมสังฆทานค่ะ สกอยอย่าเข้าวัดแล้วค่ะสองคิว
โอ้โหทริปน้ำไม่อาบก็มา
อ้าวเลยซาต้าอยู่ทริปนั้นเหรอ
เปล่าซาต้าไม่ได้อยู่ทริปนั้นซาต้ามันแค่ไม่อาบน้ำ
อีไอ้นกสังคัง
ปกติเวลามีรถแห่เนี่ยหนูเทลจะซอยต้นมะยมแถวนั้นนะแต่คราวนี้ขอเปลี่ยนไปเป็นซอย carry ฝ่ายตรงข้ามแล้วกันค่ะ
โอ้โหเป็นมึงมาโดยตลอดสินะทุกครั้งที่รถแห่ผ่านหน้าบ้านกูต้นมะยมที่กูปลูกไว้สูงร้อยเมตรมันหักโค่นลงมาเป็นมึงนี่เองสินะ
เดี๋ยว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 มึงไปเต้นอีท่าไหนต้นมะยมร้อยเมตรล้มได้วะเนี่ย
อุตตะปกตินี่หนูเต้นซอยพื้นถนนไม่ก็ลัวข้างทาง
แล้วมึงจะไปซอยทำบ้าอะไรวะเนี่ย
แต่คราวนี้เห็นหน้าไอ้เต้าพ่อหนุ่มเอนโซเทสดีแล้วล่ะก็
ควงนี่ไง
นิดนิดหน่อยแล้วกันนะนิดนิดหน่อยจึกสองจึกสามจึกพอค่ะ
และอีหนูเทลมันจะรู้ไหมว่าเดี๋ยวไอหัวกะลาครอบที่มันแอบเปิบนั้นไล่ล่าคนปัญญาอ่อนที่ชอบชุดโกโกวาอยู่อะ
ได้เวลาเข้าวัดอีกรอบค่ะอ่ะทุกคนเตรียมสังฆทานสกอยอย่าเข้าวัดอีกรอบแล้วค่ะโอ้โหสกอยโดนล็อกสกอยโดนล็อกหนูไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะเออจ่าค่ะเออ
ฉันคือผู้ไล่ล่าแห่งแสงสว่างฉันจะทำโอ้โอ้โอ้เยอะเยอะเยอะกูไปละ
เสียงฝ่าผ่าเปลี่ยงสุดท้ายแล้วก็ชนะแบบ easy ค่ะ ไม่รู้ว่า character หนูมาเป็นสกอยได้ไงจากเป็นเอลยิงธนูอยู่ดีๆเป็นสกอยเฉยเลย
เอาน่าอย่าไปคิดมากไอช่องเนี้ยขนาดราชาปีศาจไปยังเอามาทำเป็นเด็กหลอนยา
หนักสุด <laughs> ซาต้ากูเทพเจ้าล่าสุดเป็นสังคังไปซะแล้ว
คลิปนี้เอาจริงไม่มีอะไรจะพูดเลยก็ตัวมันมันมีแค่หญิงแล้วก็ซอยอยู่แค่เนี้ยไม่มีคอนเทนต์อะไรเลยเว้ยหมดมุกสงสัยได้เวลาปิดช่องแล้วมั้งเนี่ย